ถ้าเราไม่มีลิ้น เราพูดได้ไหม ไม่น่ะไม่พูดไม่ได้อะ แต่ถ้าคนมีลิ้นไก่สั้น มันจะพูดไม่ชัด ลิ้นเป็นอวัยวะรับรส โดยอาศัยตุ่มรับรสเขาเรียกเทสบัดอยู่ในลิ้น ตุ่มรับรสเนี่ยมันอยู่ในลิ้น แต่ละตุ่มประกอบไปด้วยเซลล์รับรส เมื่อมีอาหารเข้ามาที่ลิ้น เซลล์รับรสก็จะถูกกระตุ้นทำให้เกิดสัญญาณประสาท สัญญาณประสาทนะ ส่งไปตามเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ด และเส้นประสาทสมองคู่ที่เก้า ลิ้นรับรสส่งสัญญาณมีเส้นประสาทสองเส้นคือเส้นที่เจ็ดกับเส้นที่เก้า เพื่อส่งไปแปลผลที่สมองว่าจะเป็นรสเค็มรสหวานรสเปรี้ยวหรือรสขม แล้วถ้าเราเอ่อลิ้นเราไม่ดีเนี่ยเรารับรสใดๆไม่ได้อ้าวแล้วลิ้นมันประกอบไปด้วยอะไร มันประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อลายเรียงตัวสามแนว เป็นแนวตั้งแนวนอนและแนวเฉียงทำให้ลิ้นสามารถเคลื่อนไหวได้เกือบทุกทิศทาง ลิ้นจะตวัดบนเลียข้างๆหรือแลบออกมาได้ทั้งหมด สามารถเคลื่อนไหว หน้าที่สำคัญของลิ้นก็คือช่วยคลุกเคล้าอาหารให้กับน้ำลาย และช่วยในการกลืนอาหาร นอกจากนี้ หน้าที่สำคัญก็คือช่วยในการออกเสียง และถือว่าเป็นอวัยวะพิเศษที่ช่วยในการรับรส โดยมีตุ่มรับรสกระจายอยู่ทั่วลิ้น อ่ะ หน้าที่ของลิ้นสรุปแล้วก็มีสามรายการ อ่ะ กี่รายการล่ะ คลุกเคล้าอาหารที่มากับน้ำลาย สอง กลืน คลุกแล้วก็กลืน แล้วก็ช่วยในการออกเสียงสามนะ แล้วก็ช่วยในการรับรส โอ้ หน้าที่ของลิ้นมีถึงสี่ประการ